สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวินาทีบีบหัวใจแมว-นิโคลน้ำตาไหลพรากลูกชายคนเดียวทำสิ่งนี้ให้กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ดีต่อใจเหลือเกินสำหรับภาพพร้อมหน้าพร้อมตาของนักร้องสาวนิโคล เทริโอกับอดีตสามีแมว-จิรศักดิ์ ปานพุ่มเมื่อได้มาร่วมแสดงความยินดีกับลูกชายทิกเกอร์-อชิระ เทริโอที่เป็นศิลปินเดี่ยวเต็มตัวคนแรกของค่าย G'NEST ค่ายเพลงในสังกัด GMM Grammy พร้อมปล่อยมินิมิวสิกวิดีโอ Are You OK? โดยภาพบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรักที่พกมาอย่างเต็มเปี่ยมมามอบให้กับทิกเกอร์ซึ่งในระหว่างนั้นก็ได้เกิดช็อตซึ้งๆขึ้นมาเนื่องจากนิโคลถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่และสวมกอดลูกชายด้วยความภาคภูมิใจกับความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นที่ลูกเก็บไว้เซอร์ไพรส์ที่ผ่านมาไม่เคยนำผลงานมาให้ดูเลยส่วนทางด้านแมว-จิรศักดิ์ก็ได้เผยว่าดีใจที่วันนี้มาถึงเพราะตลอดระยะเวลาทิกเกอร์จะโดนคำครหาว่าใช้เส้นสายจากทางพ่อแม่แต่เขาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็นจากความสามารถของตัวเองล้วนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วดีใจที่เขามาถึงวันนี้เขาได้พิสูจน์ตัวเองมาตลอด3ปีจากที่เขาถูกมองว่ามีเส้นสายพ่อแม่แต่วันนี้เขาสุดยอดมากฝึกหนักมากตนภูมิใจมันถึงเวลาที่ตนได้มาชื่นชมลูกมันเป็นการถ่ายทอดตัวตนของเขาในรูปแบบหนึ่งผ่านเสียงเพลงเพราะเพลงนี้เขาเรียบเรียงเองและทำออกมาได้อย่างดีเขาเป็นสิ่งที่พิสูจน์คำว่าเด็กสมัยนี้ดังง่ายแต่จริงๆมันไม่ง่ายเขาผ่านอะไรมาเยอะและผ่านมาได้ด้วยตัวของเขาเองวันนี้เขาโตขึ้นเยอะทั้งร่างกายและความคิดเขาวิเคราะห์ด้วยตัวเองได้และในวันไหนที่เขาต้องการคำปรึกษาตนก็พร้อมให้คำแนะนำโดยไม่คิดว่าเราเป็นพ่อลูกแต่ให้คิดว่าเป็นเหมือนเพื่อนแม้เรื่องความรักก็ปรึกษาได้ซึ่งสิ่งที่ลูกทำตอนนี้ดีแล้วตนก็อยากให้เขารักษามาตรฐานตรงนี้ไว้งานเบื้องหลังของลูกตนไม่ยุ่งเขาเรียนรู้ของเขาเองมาตั้งแต่เด็กตนไม่กล้าอาสาทำเพลงให้เขาเลยเขามีลายมือของเขา
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ